กันทุนแล้วโดนกราฟเคลียร์ก่อนตลอดเลยนะครับ แล้วสุดท้ายก็วิ่งไปต่อจน ที พี ให้เราเหมือนเดิมนะครับ เหตุการณ์เหล่านี้เราจะแก้ยังไงได้บ้างนะครับ วันนี้ Copy Trade มีคำตอบให้ครับ สำหรับพี่ๆเทรดเดอร์ท่านใดนะครับที่กำลังมองหาโบรกเกอร์ในการใช้เทรดนะครับ วันนี้ Copy Trade ขอแนะนำโบรกเกอร์ Market for You นะครับสำหรับพี่ๆที่เปิดผ่านลิงก์ด้านล่างนะครับจะได้รับโบนัสเครดิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและสามารถเลือกบัญชีแบบ Free swap ได้อีกด้วยนะครับทำไมถึงเป็น Market for You นะครับเพราะว่า Market for You ปัจจุบันนี้เขาเปิดให้บริการมาแล้วกว่า สิบแปด ปี และเข้ามาให้บริการในประเทศไทยนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แล้วเนาะเรียกได้ว่าเป็นระยะเวลากว่า สิบสอง ปีเลย Market for You นะครับมีผลิตภัณฑ์ให้เลือกเทรดมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น Forex หุ้นดัชนี สินค้าโภคภัณฑ์รวมไปถึงคริปโตเคอเรนซีอีกด้วย แพลตฟอร์มในการใช้เทรดนะครับหลักๆแล้วจะมี เอ็ม ที โฟร์ กับ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับวิธีการฝากถอนนะครับสามารถทำได้หลากหลายช่องทางเลยนะครับแต่ช่องทางที่ผมแนะนำที่สุดจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นั่นเองนะครับและข้อดีอีกหนึ่งอย่างนะครับพี่ๆคือ Market for You เนี่ยตอนเราถอนเงินเนี่ยเงินเข้าทันทีเลยด้วยนะครับตรงนี้ถือว่าผมชอบมากๆช่องทางติดต่อ support ไทยนะครับหลักๆแล้วจะมีอยู่ สาม ช่องทางที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็น ไลน์ Official นะครับ Call Center นะครับแล้วก็จะเป็นทางอีเมลนะครับเวลาทำการวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับส่วนวันเสาร์อาทิตย์จะอยู่ที่ สิบนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกานั่นเองนะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจอยากทดลองใช้นะครับก็สามารถคลิกเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมได้ทั้งโบนัสเครดิตฟรีและได้ทั้ง Free swap ด้วยนะครับยังไงผมฝากโบรกเกอร์ Market for You ไว้ด้วยละกันนะครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับกลับมาพบกับผม Copy Trade กันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆไปดูวิธีการแก้ของผมแล้วกันนะครับว่าเวลาผมกันทุนนะครับแล้วถ้ากราฟเนี่ยยังกลับมาโดนทุนเราเราจะทำยังไงนะครับจะคิดยังไงได้บ้างก่อนอื่นนะครับก็ต้องบอกพี่ๆก่อนเนาะว่าไอการกันทุนเนี่ยนะครับมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียใช่ไหมครับข้อดีนะครับก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเวลากราฟกลับมาโดนถ้ามันไปต่อเลยจน เอส แอล เนี่ยเราก็จะรอดไปใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมติว่าบางครั้งหรือหลายๆครั้งเลยนะที่กราฟเนี่ยมันชอบมาโดนทุนเราก่อนนะครับแล้วก็วิ่งกลับไปต่อตาม ที พี ได้เหมือนเดิมเนี่ยไอเหตุการณ์แบบเนี้ยจะเกิดขึ้นบ่อยกว่าสำหรับตัวผมนะครับเพราะฉะนั้นวิธีแก้ของผมเนี่ยผมทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาพี่ๆไปดูเลยแล้วกันคู่ที่ผมอยากพาพี่ๆมาดูนะครับจะเป็นคู่ของ เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับจังหวะที่ผมเพิ่งเทรดไปนะครับก็คือจะเป็นจังหวะที่อยู่แถวๆบริเวณนี้เนาะนะครับ step แรกนะครับเดี๋ยวผมพาย้อนมาประมาณนี้ก่อน อ่านะครับประมาณแถวๆนี้ โอเคนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับกราฟ เอ ยู คู่นี้เป็นยังไงนะครับถ้าพี่ๆบางคนดูนะครับอาจจะสังเกตเห็นว่าโครงสร้างเนี่ยมันเป็นขาลงลงมาแล้วใช่ไหมครับเป็น CHoCH ลงมาแล้วนะครับแต่ทำไมผมถึงยังหา buy กลับขึ้นไปเหตุผลของผมนะครับก็คือว่าเวลาผมเจอโครงสร้างเล็กๆแบบเนี้ยพี่ๆบางทีเนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบเชื่อมันผมเนี่ยจะไปดูภาพรวมก่อนนะครับซูมเอาออกมาประมาณนี้ก่อน นะครับตอนนี้สิ่งที่เราเห็นเนาะก็คือกราฟเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับฝั่งแล้วเหมือนกันนะครับตอนแรกนะครับเขาเป็นเทรนขาลงลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับเราเนี่ยก็หา sell ตามลงมาได้นะครับแล้วสุดท้ายนะครับก็เกิดการ CHoCH ไป CHoCH มา CHoCH ไป CHoCH มานะครับแล้วเริ่มชัวร์แล้วนะครับว่ามีโอกาสที่จะกลับไปเป็นขาขึ้นเพราะฉะนั้นถ้ากราฟย้อนกลับลงมาเนี่ยเวลาผมเจอโครงสร้างเล็กๆนะครับผมจะชอบเชื่อไอ้โครงสร้างใหญ่ตรงนี้มากกว่า อ่านะครับผมจะชอบเชื่อโครงสร้างใหญ่ตรงนี้มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นย้อนกลับลงมาเนี่ยผมเลยยังที่จะหา buy กลับขึ้นไปนะครับแต่โซนด้านบนเนี่ยครับผมไม่ได้สนใจที่จะหา buy เท่าไหร่ ตรงนี้มันมีรายละเอียดที่ผมสอนไว้อยู่ในคอร์สนั่นเองนะครับตรงนี้อาจจะต้องขออภัยข้ามไปก่อนเนาะพี่ๆโอเคไหมครับแต่จุดที่ผมตัดสินใจ buy นะครับมันอยู่บริเวณแถวๆนี้ อ่านะครับผมมองแล้วว่าโซนเนี้ยถ้ามาถึงนะเราหา buy ได้ นะครับถ้ามาถึงแถวๆนี้เราหา buy ได้นะครับอ่ะประมาณแถวๆโซน A ตรงนี้สุดท้ายนะครับกราฟกลับลงมาถึงแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าพอมันเปลี่ยน week เนี่ยตรงเนี้ยผมก็เลยไม่ได้เล่นนะครับผมมาดูอีกทีหนึ่งนะครับก็คือจุดที่มันมีการลงมาสะบัดตรงนี้ก่อนอ่ะนะครับลงมาสะบัดตรงนี้ได้นะครับ sweep ตรงนี้ได้ นะครับแล้วทำทรงอยากกลับขึ้นไป สิ่งที่ผมทำนะครับก็คือผมเข้าไปดูเลยว่าใน time frame สิบห้า นาที มีทรงขึ้นแล้วหรือยังนะครับถ้ามันมีทรงขึ้นเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะหา buy ตามขึ้นไปได้นะครับอ่ะผมพาพี่ๆลงไปดู เอ็ม สิบห้า หน่อย นะครับ เอ็ม สิบห้า นะครับหลังจากที่มันมาสะบัดตรงนี้ไปแล้วนะครับสะบัดตรงนี้ไปอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็เริ่มมีการทำฟอร์มขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องการก็คือถ้ามันขึ้นไปได้ ย้อนกลับลงมาเนี่ยผมก็หา buy ตามขึ้นไปใหม่นะครับ ที พี นะครับเล็งเป็นแถวไหนก่อนดี นะครับจุดที่ผมสนใจนะจะเป็นแถวๆตรงนี้ อ่านะครับตรงนี้คือพื้นที่ ที พี ของผมนะครับผมเรียกมันว่า order flow นั่นเองนะครับมันเป็นสวิงที่สดใหม่แบบเนี้ยพี่ๆบางทีอะครับมันมาถึงเนี่ยมันมีโอกาสที่จะติดติดย่อๆได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวถ้าได้ buy ขึ้นมาเนี่ยผมจะปิดตรงนี้พอละนะครับ อาร์ อาร์ ก็ค่อนข้างคุ้มแล้วนั่นเองนะครับสุดท้ายนะครับกราฟตรงนี้วิ่งขึ้นไปแล้วนะครับขึ้นไปแล้วนะแล้วก็ย้อนกลับลงมาถึง order block ที่แท้จริงตรงนี้ นะครับตรงนี้ผมเข้าก้อนใหญ่ๆตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าพวกนี้ มันเป็น inside bar เนาะนะครับมันเป็น inside bar มันเป็นแท่งที่อยู่ในแท่งเท้าแท่งเนี้ยอีกทีหนึ่งนะครับบางทีนะครับเราไปตีแบบนี้ อ่าบางทีเราไปตีโซนแบบนี้นะครับกราฟเนี่ยอาจจะมาไม่ถึงนะครับแล้วก็ขึ้นไปเลยอย่างนี้ก็ได้ผมกลัวตกรถนะครับผมเข้าตรงนี้มัน safe ที่สุดผมก็เลยตัดสินใจ buy ตรงนี้ไปเลยไม้แรกนะครับ เอส แอล ไว้ใต้โซนตรงนี้แหละอ่านะครับตรงนี้คือไม้แรกของผมที่ผมเข้าไปนะครับสุดท้ายราคาขึ้นไปแล้วนะครับก็เริ่มขึ้นขึ้นขึ้นไปละถามว่าผมเริ่มกันทุนตอนไหนพี่ๆนะครับไอตอนที่กราฟมันอยู่ใกล้ๆโซนเราเพราะเนี่ยผมไม่ค่อยกันนะแต่ถ้าเมื่อไหร่มันเบรกแล้วเบรกอีกไปอ่ะเออแบบเนี้ยผมจะเริ่มชอบกันทุนละนะครับเบรกแล้วเบรกอีกขึ้นไปแบบเนี้ยอ่ะนะครับถ้ามันเบรกไปแบบเนี้ยส่วนมากนะผมจะเหยียบมากันทุนแหละ โอเคไหมครับผมจะไม่ได้รีบกันขนาดนั้นนะครับอ่าเดี๋ยวข้อดีข้อเสียเรื่องการกันทุนเนี่ยเดี๋ยวยังไงผมทำเป็นโพสต์ให้อีกทีหนึ่งหน้าเพจแล้วกันโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถ้าเบรกตรงนี้ขึ้นไปต่อได้โอเคเดี๋ยวผมกันทุนเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมทำเนาะ อ่าสุดท้ายนะครับราคาก็เบรกขึ้นไปต่อได้จริงๆนะคือมันค่อนข้างปลอดภัยแล้วอะผมมองว่าเดี๋ยวถ้าย้อนลงมาเนี่ยก็น่าจะมาไม่ถึงโซนไอออเดอร์เราแล้ว นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดนะเพราะฉะนั้นผมก็ตั้งกันทุนไว้เลย สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นนะครับ ราคาเนี่ยก็ได้มีการย้อนกลับลงมาจนมาเคลียร์ทุนผมอีกทีหนึ่งนะครับ คือผมมองว่าเฮ้ยมันควรจะขึ้นไปแล้วอะควรจะแบบติดติดแถวเนี้ยนะครับ แล้วก็พาขึ้นไปแล้ว ไอโครงสร้างที่มันเป็น CHoCH ลงมาเพราะเนี่ยผมไม่ค่อยกลัวเพราะอะไรนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยราคามันกำลังมาอัดที่โซนอยู่ นะครับ ราคามันมาอัดที่โซนอยู่ ถ้าให้ผมไปลดโซนนะครับ เหลือ time frame เอ็ม สิบห้า เนาะ อ่าเมื่อกี้ผมพาพี่ๆดูที่ time frame เอช สี่ ใช่ไหมนะครับ แต่ถ้า time frame เอ็ม สิบห้า นะครับ โซนที่มันควรมาถึงเนี่ยมันจะเป็นแถวๆบริเวณประมาณนี้ นะครับ ถ้ามันมาถึงแถวเนี้ย เราค่อยหา buy อะไรประมาณนี้นะครับ ราคาก็มาถึงแล้วใช่ไหมแต่พวกนี้ผมไม่ได้เล่นมันมีเหตุผลอยู่นะครับอ่ะสุดท้ายราคาเนี่ยก็ลงมาเคลียร์ก่อนอีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ฟอร์มขึ้นได้ ขึ้นไปเสร็จย้อนกลับลงมาผมกันทุนมันมาเคลียร์ทุนผมนะครับ ตรงเนี้ยผมเองก็เลยได้มีการบอกพี่ๆนักเรียนในกลุ่มไปเนาะว่าถ้ามันมาโดนทุนเราแล้วเนี่ย นะครับ แล้วมันฟอร์มขึ้นได้ใน time frame เอ็ม ห้า นะ ผมจะหา buy ตามขึ้นไปเลยนะครับทำไมถึงเป็น time frame เอ็ม ห้า นะครับ เพราะว่าถ้ามันมาในช่วงของตลาดนิวยอร์กพวกเนี้ยพี่ๆ เราอะครับสามารถที่จะเล่น เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า ได้นะ นะครับ ตรงเนี้ยที่ย้อนกลับลงมาเนี่ยครับ มาช่วงสามทุ่มสี่สิบห้า มาช่วงสี่ทุ่มสี่ทุ่มสิบห้าพวกเนี้ย ผมเห็นตรงเนี้ยมาเคลียร์ทุนผมไปใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าใน time frame เอ็ม ห้า มีทรงกลับได้เมื่อไหร่เนี่ยผมหา buy ตามขึ้นไปเลย นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าโดนหน้าทุนไปเนาะ ไม่น่าลงมาแล้วนะครับ แต่สุดท้ายลงมาเคลียร์ก่อนนะครับ แล้วก็ฟอร์มขึ้นใน เอ็ม ห้า ขึ้นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราโดนกันทุนไปแล้วเนี่ยพี่ๆให้เราถามตัวเองนะว่ามันมีโอกาสขึ้นได้อยู่ไหมนะครับ ถ้ามันมาโดนทุนพี่นะครับ มาเคลียร์ออเดอร์พี่ไป แล้วมันมีการเสียทรงขึ้นไปได้แบบนี้ นะครับ ถ้ามันทำได้ย้อนกลับลงมาตรงนี้เราก็สามารถที่จะหา buy ตามไปได้ ซึ่งตรงนี้นะครับผมเองก็ได้มีการแชร์แผนหน้าตาประมาณนี้ให้กับพี่ๆนักเรียนในกลุ่มไปนะครับ ก็มีหลายคนได้มาด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเล่นตามระบบเล่นตามท่าเทรดไปนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในกราฟจริงนะครับ พาย้อนกลับมาดูนิดนึง ราคาครับเขาสามารถเบรกตรงนี้ขึ้นไปได้ไหมอ่ะถ้าเบรกไปได้เมื่อไหร่เราค่อยมองว่าเอ้ยมันอยากจะขึ้นต่อ อ่ะนะครับเบรกขึ้นไปได้แล้วเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยมันอาจจะอยากขึ้นต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าย้อนกลับลงมามีโซนไหนดูดีนะครับ order block A บวกของเราตรงนี้ นะครับ มีที่เดียวตัดสินใจง่ายนะครับ ย้อนกลับลงมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะหา buy ตรงนี้กลับขึ้นไปได้ นะครับ เอส แอล ไว้ที่ใต้โซนประมาณนี้นะครับ ส่วน ที พี นะครับ อย่างที่บอกว่าผมเล็งไว้ตรงนี้นั่นเอง อ่านะครับ อันนี้ก็คือ ที พี ของผมนะครับ ที่ผมตั้งเป้าหมายไว้ว่าถ้ามาถึงตรงนี้ผมพอใจละ อาทิตย์หนึ่งนะครับหนึ่งต่อสิบ หนึ่งต่อสิบห้าเนี่ยผมถือว่าผมพอใจแล้ว โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นที่เหลือเนี่ยก็ปล่อยให้กราฟมันลุ้นไปนะครับ สุดท้ายราคานะครับก็ได้มีการย้อนลงมารับออเดอร์เราแล้วกลับขึ้นไปได้จริงๆนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าจะ ที พี ภายในค่ำคืนนั้นแล้วด้วยซ้ำนะนะครับ แถวๆเนี่ยพี่ๆที่มันมาก็ตีสามตีสี่แล้วนะครับ ผมก็ตั้ง ที พี ไว้แล้วก็ไปนอนละนะครับ แต่ราคาก็ยังมาไม่ถึงนะครับ แล้วย้อนกลับลงมาใหม่ นะครับ ย้อนกลับลงมาใหม่นะครับ สุดท้ายมาถึงตรงเนี้ยนะครับ ผมเองก็ไม่ได้มีการหาเติมหรอก ถ้าผมจะเติมผมอยากเติมแถวๆนี้ อ่านะครับถ้าผมอยากเติมนะผมอยากเติมแถวๆนี้นะครับสุดท้ายราคามาไม่ถึงนะครับแล้วก็กลับขึ้นไปได้นะครับตรงนี้ก็เลยมีไม้เดียวตรงนี้ลุ้นขึ้นไปนะครับ ที พี ที่ตัดสินใจปิดนะครับจริงๆเนี่ยอยากให้ขึ้นไปข้างบนเลยด้วยซ้ำเนาะปืดขึ้นไปเลย นะครับแต่ว่ามันยึกยักอีกทีหนึ่งนะครับผมก็เลยมองว่าถ้ามันยึกยักแบบเนี้ย แล้วสุดท้ายมันลงมาพักตัวอีกอันเนี้ยผมเสียเวลานะ นะครับถ้ากราฟมันทำแบบเนี้ยอย่างเงี้ยผมเสียเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำก็คือผมก็เลยตัดสินใจปิดหมดตรงนี้ไปเลยนะครับเกือบถึงเกือบถึงอีกนิดเดียวแล้วลีลาพวกเนี้ยพี่ๆบางทีเราตัดสินใจเคลียร์ออเดอร์ไปก่อนได้นะครับตรงนี้ผมก็เลยได้มาทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด อาร์ อาร์ ตรงนี้นั่นเองอ่านะครับใช้เวลาถือกี่วันเนี่ยนะครับเดี๋ยวลองคิดดูก่อนนะ ตรงนี้นะครับมาถึงแถวๆประมาณนี้ นะครับก็สิบหกชั่วโมงนะครับก็สิบหกชั่วโมงก็จบงานไปได้นะครับตรงนี้ก็ได้ไปประมาณ สิบเอ็ด อาร์ อาร์ นั่นเองนะครับสำหรับเทรดที่ผมเทรดมาเพราะฉะนั้นการกันทุนเนี่ยพี่ๆเราอ่ะจะกันก็ต่อเมื่อเรามองว่ามันอาจจะไม่ย้อนมาละนะครับมีโอกาสขึ้นไปขึ้นไปพวกเนี้ยนะครับผมมองว่าเฮ้ยมันไม่น่าย้อนมาแล้วนะนะครับขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปพวกเนี้ยผมมองว่าเอ้ยไกลแล้วอ่ะไม่น่าย้อนมาละแต่สุดท้ายย้อนกลับลงมาใหม่เนี่ยเราก็ต้องตัดสินใจเหมือนเดิมนะครับว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อได้ไหมถ้ามันมีโอกาสที่ยังจะกลับขึ้นไปต่อได้นะครับเราเนี่ยก็สามารถที่จะหาบายตามขึ้นไปได้โอเคไหมครับ อ่านะครับแต่ถ้าสมมุติว่าพี่กันทุนไปแล้วนะครับแล้วทรงกราฟไม่มีเลยนะไหลลงตุ้มตุ้มตุ้มไปอย่างเดียวแบบเนี้ยอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเราโชคดีไปนะครับเราก็รอดไปใช่ไหมครับอันนี้ก็คือข้อดีข้อเสียของการกันทุนนั่นเองแต่สำหรับใครที่ไม่มีเวลาเฝ้ากราฟผมแนะนำอย่างนี้นะครับก็คือว่าเข้าแล้วปล่อยไปเลยนะครับถ้าพี่บอกว่าเฮ้ยผมไม่มีเวลาเฝ้าเลยอะนะครับได้ออเดอร์ไปแล้วสมมติพี่ได้ตรงนี้ไปที่ผมได้ตอนแรกนะครับแล้วก็ไม่ได้มีเวลาจะเฝ้าละนะครับพี่ก็เอา เอส แอล ไว้ที่เดิมตรงนี้แล้วก็ลุ้นไปเลย นะครับเราไม่ต้องกันแล้วครับทุนเทิร์นอะไรเนี่ยเราไม่ต้องกันแล้วนะครับเราลุ้นไปอย่างนี้เลยได้ โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเวลาเฝ้าก็ไม่ต้องกันนะครับลุ้นทำตามระบบทำตามแผนไปเลยแต่ถ้าเรามีเวลาเฝ้านะครับแล้วเรากันไปแล้วมาโดนเนี่ยดูนิดนึงว่าโดนจริงๆหรือว่ามันมีโอกาสแค่มาแกล้งเราแล้วก็กลับขึ้นไปใหม่อ่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนเห็นไอเดียตรงนี้แล้วนะครับก็ลองไปประยุกต์ใช้ดูได้นะครับผมจะไม่รีบกันแต่ถ้ายังโดนผมจะดูว่ามีทรงขึ้นกลับมาอีกไหมถ้ามีทรงขึ้นกลับมาใหม่เนี่ยผมก็จะหาบายตามขึ้นไปใหม่นะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆทุกคนสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจคอร์สเรียนของผมนะครับวันที่สิบมีนาคมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มสอนสดแล้วนะครับตอนนี้เหลือที่ว่างอีกสามที่สุดท้ายนะครับถ้าพี่ๆท่านใดสนใจอยากมาลุยด้วยกันในกลุ่มนะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดที่แฟนเพจ Copy Trade ได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ Copy Trade ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันแล้วไว้เจอกันใหม่ที่คลิปถัดไปนะครับพี่ๆทุกคนสวัสดีครับ